วันนี้บันเทิงทีวีขอพาทุกคนไปเยี่ยมชมงาน FI Asia 2022 งานแสดงสินค้าเทคโนโลยีและนวัตกรรมส่วนผสมอาหารและเครื่องดื่มแห่งเอเชียครั้งที่ 25 ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ฮ.1 และ 2 ภายในงานยังมีผลิตภัณฑ์บูธต่างๆ มากมายที่รวมเหล่านักธุรกิจผู้ผลิตอาหารและทั้งอุตสาหกรรม รวมทั้งส่วนผสมใหม่ๆจากทั่วโลก ตอบโจทย์เทรนด์ผู้บริโภคนำเสนอโอกาสใหม่ๆในการต่อยอดทางการค้าและสินค้า ทั้งนี้ทางบันเทิงทีวี จะพาทุกคนไปรู้จักกับบริษัท Mc Andrew and Partner จำกัด เป็นหนึ่งในผู้ผลิตแป้งและสารให้ความหวานชั้นนำสำหรับทั้งอาหารและงานอุตสาหกรรม เริ่มต้นกิจการในปี 2518 ในฐานะผู้ผลิตแป้งมันสำปะหลังพื้นเมืองในจังหวัด Chanthaburi และธุรกิจได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ทำให้เป็นเจ้าของ และเป็นผู้บริหารรุ่นที่ 3 มีประสบการณ์ดูแลให้ลูกค้าทั่วโลก และ Eco Agri กับ McAndrew ทำกิจการการค้าร่วมกัน
ผมเอกพลนะครับ เป็น shareholder ของบริษัท Eco Agri Thailand Distribution นะครับ คือเรานำบริษัท Eco Agri มาออกงาน เพราะว่าเราเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ Food Ingredient นะครับ ทั้งนำเข้าและส่งออกนะครับ โดยเราเองเราก็มีสาขาอยู่ถึง 6 สาขาทั่วโลกนะครับ Product ที่เรา supply ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Product จากมันฝรั่ง แล้วก็มันสำปะหลัง แล้วเรายังทำพวก sweetener ต่างๆ ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามีฐานลูกค้าค่อนข้างเยอะ แล้วก็เรื่องของราคาแล้วก็ supply เราไม่เคยมีปัญหากับลูกค้านะครับ FIA วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีนะครับ ลูกค้าเยอะมาก คนเยอะมากนะครับ เราก็หวังว่าบริษัทของเรานั้นจะสามารถรับใช้ลูกค้าเพื่อหา Product ต่างๆ ขายให้ลูกค้าได้เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ขอให้คุณภาพ และก็บริการของเราเป็นที่ประทับใจของลูกค้าต่อไปนะครับ
วันนี้บรรยากาศในงานเป็นวันแรกนะครับผมที่บริษัท Eco Agri เนี่ยได้รับความตอบรับเป็นอย่างดี มีลูกค้าติดต่อกันมาอย่างไม่ขาดสายตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย ก็หวังว่าบริษัทของเรานะครับจะเติบโตต่อไปได้ในภายภาคหน้าครับ
บริษัท Mc Andrew and Partner นะคะ ดิฉันนิชาวันชัยเป็นผู้จัดการค่ะ
ชาลีวันชัยครับ เป็นกรรมการผู้จัดการครับ
เราเป็นบริษัทผลิตแป้งมันสำปะหลังแปรรูป แล้วก็สารหวานที่เกี่ยวข้องค่ะ ก็คือจะมีมอลโตเดกติน มีกลูโคสไซรัปแล้วก็มีกลูโคส powder โรงงานเนี่ยตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 1975 ตั้งแต่สมัยรุ่นคุณปู่ แรกเริ่มเราทำแต่แป้งดิบก็คือซื้อหัวมันจากชาวไร่ชาวนาในพื้นที่ เสร็จแล้วพอคุณพ่อเข้ามาทำเนี่ยก็เลยได้มีการขยายลายสินค้า มีเป็นพวกกลูโคสแล้วก็มีแป้ง modify เข้ามาค่ะ ตอนนี้เนี่ยบริษัทเนี่ยได้รับการรับรองระบบก็คือมี ISO 9001 มี ISO 14000 มี FSSC 22000 Halal Kosher แล้วก็มีออร์แกนิกด้วย เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าค่ะ
เราส่งออกไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกา อินเดีย จีน เวียดนาม อิสราเอล แล้วก็ยุโรปครับ
ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยสามารถติดต่อได้ทาง www.macandrewandpartner.com ค่ะ
เว็บไซต์ของเรานะครับ
ชื่อเดียวกับบริษัทเลย แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เนี่ยก็สามารถโทรเข้าตรงมาได้ที่ 02 103 6184 ค่ะ
การผลิตอาหารส่วนผสมอาหารไปจนถึงวัตถุดิบหลักที่ใช้ในกระบวนการอุตสาหกรรมเช่น การผลิตกระดาษและกระดาษคราฟต์ตลอดจนการนำเสนอเทคนิคการผลิตแบบใหม่ และโรงงานเคลื่อนที่เพื่อช่วยแก้ปัญหาคุณภาพและการคิดต้นทุนในแต่ละวันเพื่อลูกค้า ซึ่งบริษัท Mc Andrew and Partner จำกัด มีผลิตภัณฑ์เด่นๆในเรื่องการผลิตแป้ง ดัดแปลงเพื่อใช้กับอาหาร บริการพัฒนาโครงการแป้งและสารให้ความหวาน รวมถึงการสนับสนุนด้านเทคนิคของสายการผลิตและผลิตไฟฟ้าหมุนเวียนอีกด้วย ทั้งนี้บริษัท McAndrew and Partner จำกัด ได้รับการประกาศออกแบบบูธดีเด่น และให้ความรู้กับลูกค้าได้เข้าใจอย่างลึกซึ้ง งานนี้นักธุรกิจหรือลูกค้าท่านใดที่อยากจะสานต่อธุรกิจหรืออยากขอคำแนะนำในเรื่องอุตสาหกรรมและการผลิตดังกล่าว สามารถมาปรึกษาหรือเยี่ยมชมบูธบริษัท McAndrew and Partner จำกัด ได้ที่บูธ K08 งานจะมีตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 7 ตุลาคม 2565 เข้างานได้ตั้งแต่ 10 โมงเช้าเป็นต้นไป บอกเลยค่ะว่าได้ทั้งความรู้ ส่วนผสมใหม่ๆ ประสบการณ์การชำนาญ และการบริการที่ดีเยี่ยมกลับไปแน่นอนค่ะ ปฐมพงษ์พัฒน์บำรุงจิตถ่ายภาพ แมวเหมียวเขี้ยวเพชร รายงาน